เอกสารแนะแนวทางที่ 16 เอกสารนี้นะคะ ก็จะเข้าสู่หัวเรื่องของภาคตัดกรวยค่ะ ซึ่งกรวยนะคะก็จะเป็นรูปทรงทางเรขาคณิตรูปหนึ่งนะคะ ซึ่งที่เราจะเรียนกันเนอะก็จะใช้เป็นลักษณะของกรวยกลมตรงนะคะ ซึ่งลักษณะของกรวยค่ะ ก็จะประกอบไปด้วย จุดนี้ค่ะ จุดที่กรวยนะคะ ระหว่างกรวยที่เป็นลักษณะของคว่ำกับหงายมาบรรจบกัน เราจะเรียกเขาว่าจุดยอดค่ะ ต่อไปค่ะ เส้นนี้ค่ะลูก เส้นที่เป็นลากลงมาตรงๆนี้นะคะ เราจะเรียกว่าแกนของกรวยนะคะ ส่วนเส้นทะแยงมุมพวกนี้ค่ะลูกสองเส้นนี้ที่คุณครูขีดสีแดงๆเห็นไหมคะ เราเรียกว่าเส้นประกอบกรวยค่ะ ในที่นี้นะคะ กรวยกลมตรงของเรานะคะ เราขอเรียกสั้นๆว่ากรวยเฉยๆนะคะ ซึ่งในการตัดกรวยค่ะ ถ้าเราไม่ตัดผ่านจุดยอดของกรวยนะคะ ก็คือไม่ตัดผ่านจุดนี้นะคะของกรวยนะ เราจะแบ่งรูปได้เป็นทั้งหมด 4 ลักษณะค่ะ ลักษณะแรกค่ะ เมื่อเราระนาบตั้งฉากกับแกนของกรวยนะคะ แกนของกรวยคือแกนตั้งใช่ไหมคะ ถ้าเรามีระนาบค่ะที่ไปตั้งฉากกัน ภาพที่ได้ค่ะ เราจะได้รูปลักษณะของกรวยว่าเป็น วงกลมนะคะ แต่ถ้าเมื่อระนาบค่ะนะคะ เมื่อระนาบขนานกับเส้นประกอบกรวยเส้นใดเส้นหนึ่งค่ะ ระนาบจะตัดกรวยเพียงแค่ข้างเดียว นี่คือเส้นประกอบกรวยใช่ไหมคะ ถ้าเราหน้าตัดนะคะ ที่ขนานกับ เส้นประกอบกรวย เราจะได้ลักษณะของเส้นโค้งๆนี้ค่ะ เราจะเรียกเส้นนี้ว่าพาราโบลานะคะ แต่ถ้าไม่ทั้งตั้งฉากกับ แกนนะคะ ไม่ขนานกับเส้นประกอบกรวย ตัดอยู่ในลักษณะของเอียงๆนะคะ แล้วแต่นะว่าจะเอียงทางไหน ภาพหน้าตัดที่ได้ค่ะ เราจะเป็นลักษณะเกือบๆกลมนะคะ ไม่ใช่วงกลม เราจะเรียกรูปที่เกิดขึ้นว่าวงรี และในขณะเดียวกันค่ะ ถ้าเราตัดนะคะในแนวตั้ง ที่ขนานกับแกนของกรวย ภาพที่ได้ค่ะ จะเป็นลักษณะของโค้งทั้งหมด2โค้งค่ะ ที่เป็นลักษณะของเหมือนกันนะคะ แล้วก็อยู่ห่างจากจุดยอดเป็นระยะทางที่เท่ากันด้วย ภาพนี้เราจะเรียกภาพนี้ว่า ไฮเพอร์โบลาค่ะแต่ถ้าระนาบค่ะลองดูข้างล่างต่อเลยนะคะ เมื่อระนาบค่ะผ่านจุดยอด เมื่อสักครู่ถ้าไม่ผ่านจุดยอดได้4รูปใช่ไหม ถ้าผ่านจุดยอดค่ะ ตัดผ่านจุดยอดพอดีค่ะ ในลักษณะแนวนอนอย่างนี้ จะได้จุดเพียงแค่1จุด แต่ถ้าตัดค่ะ ในแนวนี้ค่ะ เราจะได้เส้นตรงเพียงแค่1เส้น แต่ถ้าเราตัดลงไปตรงกลางตรงๆเลยค่ะ แบ่งครึ่งชึบเลย เราจะได้เส้นทั้งหมดกี่เส้นคะ เส้นตรงทั้งหมด2เส้นด้วยกันนะคะ มาเริ่มเข้าสู่เนื้อหาในเอกสารแนะแนวทางที่ 17 เลยค่ะ ในเรื่องของวงกลมนะคะ บทนิยามของวงกลมค่ะ เซตของจุดทั้งหมดในระนาบที่ห่างจากจุดจุดหนึ่ง ที่ตรึงอยู่กับที่เป็นระยะทางคงตัว เราจะเรียกจุดที่ตรึงอยู่กับที่ค่ะ ก็คือจุดนี้นะคะ จุดที่ตรึงอยู่กับที่นี้ว่าจุดศูนย์กลาง center ใช้ตัวย่อแทนด้วยตัว C นะคะ เรามีจุดที่ตรึงอยู่กับที่ค่ะ เรียกว่าจุดศูนย์กลางของวงกลมและส่วนของเส้นตรงค่ะ ที่มีจุดศูนย์กลาง และจุดบนระนาบของวงกลมเป็นจุดปลาย เราจะเรียกเขาว่ารัศมี เช่น ถ้า C คือจุดศูนย์กลางนะคะ P คือจุดใดๆบนวงกลมเนอะ ระยะห่างค่ะ ระหว่าง2จุดนี้ เราจะเรียกเขาว่ารัศมีของวงกลมนะคะ หรือว่า radius นะคะ โอเคนะคุณครูขยายให้นิดนึงนะ เราสังเกตค่ะ ถ้าเราอยากทราบว่ารัศมียาวเท่าไหร่ เรารู้จุด2จุด เราสามารถหารัศมีหรือระยะห่างระหว่างเส้นตรง2เส้นนี้ได้ค่ะ หายังไงเอ่ยจำได้ไหมคะ เราทราบค่ะ ก็คือเกิดจากการนำค่า x มาลบกันกับค่า y มาลบกัน ใช่ไหมคะ สูตรของเขาคืออะไรจำได้ไหมคะ มาจากสูตร square root ใช่ไหมคะ นำ x มาลบกัน ก็คือนำสีเขียวมาลบกันค่ะ ก็คือ x กับ h นะคะ มาลบกันแล้วทั้งหมดยกกำลังสอง บวกกับค่า y ลบกันค่ะ ที่คุณครูไฮไลท์สีฟ้าไว้ ก็คือ y ลบกับ k ค่ะ ทั้งหมดยกกำลังสอง คุณคุ้นไหมคะ นะคะ เกิดจากค่า x นะคะ ก็คือ x กับ h ลบกัน ค่า y สีฟ้าเนอะก็คือ y กับ k มาลบกันแล้วกำลังสอง แก้สมการค่ะ รากที่2ค่ะ เมื่อนำไปไว้อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ใช้สมบัติการเท่ากัน ก็คือยกกำลังสองทั้งสองข้างของสมการ ดังนั้นจาก r ค่ะ กลายเป็น r ยกกำลังสอง ส่วนฝั่งขวาค่ะ พอเรายกกำลังสอง square root จะหาย ก็จะเหลือเพียงแค่ x ลบ h ทั้งหมดยกกำลังสอง บวกกับ y ลบ k ทั้งหมดยกกำลังสอง อันนี้คือสูตรที่เราควรที่จะต้องจำให้ได้ หนูไฮไลท์ไว้เลยนะคะ แต่ถ้าสมการของวงกลมของเราค่ะ มีจุดศูนย์กลางอยู่ที่จุดศูนย์ศูนย์และรัศมีมีค่าเท่ากับ r หน่วย หนูลองดูนะคะ 0 0 เราบอกว่าถ้าพิกัดอยู่ที่ HK จะเป็น h กับ k ใช่ไหมคะ ตามสูตรด้านบนเลยเนาะ แต่ถ้าจุดศูนย์กลางคือ 0 0 แสดงว่า h คือ 0 k ก็คือ 0 ค่ะ เราก็จะเหลือสมการเป็นเพียงแค่ x กำลังสองกับ y กำลังสองรวมกัน แล้วก็มีค่าเท่ากับอะไรคะ r ยกกำลังสองนั่นเอง โอเคนะคะ เพราะว่า x ลบอยู่กับใคร x ลบอยู่กับ 0 y ลบอยู่กับใคร y ลบอยู่กับ 0 เราเลยได้ว่าจุดศูนย์กลางอยู่ที่จุด 0 0 ค่ะ จะสังเกตได้ว่าเมื่อค่า r ค่ะ ที่เราบอกว่า r คือรัศมีใช่ไหมคะ ด้านขวามือค่ะ ด้านขวามือนะคะ ด้านนี้นะคะ เป็นค่ายกกำลังสอง ดังนั้นค่ะ ด้านขวามือของเราค่ะ จะไม่เป็นลบแน่นอน เพราะว่าความยาวติดลบได้ไหม ไม่ได้ค่ะ ยิ่งพอยกกำลังสองคำตอบที่ได้จะไม่ติดลบเลยนะคะ ในเรื่องของสมการวงกลมเราบอกว่าด้านนี้จะไม่ติดลบนะ ด้านขวาจะไม่ติดลบ และรัศมีค่ะ จะต้องมีค่ามากกว่า0เสมอ ถ้าเท่ากับ0จะไม่ใช่สมการวงกลม แต่จะกลายเป็นจุดแทน เพราะว่าถ้าคุณครูให้หนูวาดวงกลมที่มีรัศมี0หน่วยหนูวาดได้ไหม ไม่ได้ค่ะ มันจะเป็นเพียงจุดแค่จุดหนึ่งเท่านั้น จึงสรุปว่าด้านขวามือค่ะ จะต้องมีค่ามากกว่า0เสมอ จึงสรุปได้ว่าสมการวงกลมที่มีจุดศูนย์กลางอยู่ที่ HK และรัศมียาว R หน่วยนะคะ ก็จะเกิดจากสูตรของ x ลบ h ทั้งหมดยกกำลังสองบวกกับ y ลบ k ทั้งหมดยกกำลังสองจะต้องเท่ากับ r ยกกำลังสองค่ะ เมื่อ r ต้องมากกว่า0เท่านั้น จะเรียกรูปสมการที่เกิดขึ้นนี้ว่ารูปแบบมาตรฐานของสมการวงกลมค่ะ จำไว้ให้ดีนะคะ ต่อจากนี้ไปเรื่องสมการวงกลม เราจะใช้รูปแบบมาตรฐานของสมการวงกลมนี้เรื่อยไปนะคะ เพื่อตรวจสอบความเข้าใจนะคะ มาดูตัวอย่างที่ 36 ค่ะ ในตัวอย่างนี้ให้เราหาทั้งหมดกี่อย่างคะ 3 อย่าง อย่างแรกค่ะ ให้เราตรวจสอบว่าเป็นสมการวงกลมหรือไม่ ถ้าเป็นสมการวงกลมค่ะ ถ้าเป็นสมการวงกลม ให้เราบอกจุดศูนย์กลางและบอกรัศมี มาดูข้อแรกค่ะ ถามว่าเป็นสมการวงกลมไหม ดูยังไง r ของเราจะต้องมากกว่า0 ดังนั้นค่ะ ดูค่ะ ด้านขวามือของเรามากกว่า0ไหม มากกว่าค่ะ ดังนั้นเราจึงถือว่าเป็นสมการวงกลมใช่ไหมคะ ถ้าเป็นสมการวงกลมเราก็ต้องบอกจุดศูนย์กลางกับรัศมี เราก็ดูเลยค่ะ x ลบอยู่กับอะไร เราต้องหาว่า x ลบอยู่กับอะไรใช่ไหมคะ x ลบอยู่กับ0ใช่ไหม x ลบอยู่กับ0แล้ว y ล่ะคะ y ก็ลบอยู่กับ0เลยกลายเป็น y กำลังสองกับ x กำลังสองบวกกัน จึงได้ว่าข้อนี้ค่ะ จุดศูนย์กลางอยู่ที่พิกัด0 0และรัศมีเท่ากับ3หน่วย รู้ไหมทำไมถึงเป็น3เพราะ r ยกกำลังสองใช่ไหมคะ ต้องเท่ากับ9ถ้า r กำลังสองเท่ากับ9แสดงว่า r เดียวจริงๆแล้วค่ะ คือบวกลบ3แต่ r เราติดลบได้ไหม ไม่ได้ค่ะ เราจึงตอบว่ารัศมียาวเพียงแค่3หน่วยที่เป็นบวกเพียงค่าค่าเดียวเท่านั้น ต่อไปข้อที่2ค่ะ ข้อที่2ถามว่าข้อนี้เป็นสมการวงกลมหรือไม่ r เราเท่าไหร่คะ 0 ค่ะ ดังนั้นเป็นสมการวงกลมไหมคะ ดังนั้น ไม่เป็นสมการวงกลมนะคะ ดังนั้นค่ะ ไม่เป็นสมการวงกลม ถ้าไม่เป็นสมการวงกลม แต่มันเท่ากับ0พอดี ถ้าเท่ากับ0พอดี ถือว่าเป็น จุดค่ะ แล้วก็จุดก็อยู่ที่พิกัด0 0 เพราะ x ก็คือลบกับ0 y ก็คือลบกับ0ต่อไปข้อที่3ค่ะ ข้อที่3เป็นสมการวงกลมไหมคะ ข้อที่3ไม่เป็นเพราะอะไร ค่า r เป็นลบจึงตอบได้ทันทีค่ะว่าข้อนี้ไม่เป็นสมการวงกลม และมันติดลบด้วยแสดงว่า ไม่เป็นจุดด้วยนะคะ ข้อนี้ไม่เป็นทั้งสมการวงกลมและไม่เป็นจุดค่ะ ต่อกันด้วยข้อที่4นะคะ ข้อนี้เป็นสมการวงกลมไหมคะ รัศมีของเราเป็นยังไงคะ เป็นบวกใช่ไหมคะ ดังนั้นจึงถือว่าเป็นสมการวงกลมค่ะ แล้วจุดศูนย์กลางอยู่ที่ไหนคะ จุดศูนย์กลางคุณครูถามว่า x ลบอยู่กับอะไร ข้อนี้ x ลบอยู่กับลบ3ถูกต้องไหมคะ พอลบชนลบต้องเป็นบวก ดังนั้นค่ะ x ลบอยู่กับลบ3แล้ว y ลบอยู่กับใครคะ 1 จุดศูนย์กลางที่เราได้ก็คือลบ3 1 ทันไหมคะ หรือเราจะจำอย่างนี้ก็ได้ค่ะ เห็นไหม คำตอบที่ได้จะตรงข้าม คำตอบที่ได้จะตรงข้าม เห็นไหมคะ จากบวก3ต้องตอบลบ3จากลบ1ต้องตอบ1เพราะสูตรของเราคือ x ลบ h เห็นไหมคะ x ลบ h ดังนั้นคำตอบที่ได้เขาจะต้องตรงข้ามกัน ต่อไปค่ะ y ลบ k เห็นไหมคะ ดังนั้นค่ะคำตอบที่ได้ มันก็จะได้ตรงข้าม มันเขียนเราเห็นเป็นลบ1ใช่ไหม y ลบ k ถ้า y ลบ k จุดศูนย์กลางจะได้ k ถูกต้องไหม ดังนั้น y ลบ1คำตอบที่ได้ก็จะต้องเป็น1ลองย้อนกลับไปดูบทนิยามนะคะ พอเป็นจุดศูนย์กลางเสร็จรัศมีค่ะ รัศมีเราบอกว่าตัวนี้คือ r กำลังสองอะไรยกกำลังสองได้36ก็คือ6นั่นเอง จึงตอบว่าข้อนี้เป็นสมการวงกลมที่มีจุดศูนย์กลางคือลบ3 1และมีรัศมียาว6หน่วย ในส่วนของข้อที่5คุณครูถามว่าใช่สมการวงกลมไหม เห็นอะไรไหม ใช่ไหม ไม่ใช่ค่ะ เพราะว่ามันเท่ากับ0แสดงว่ามีรัศมีมีความยาวไหม ไม่มีความยาวของรัศมีค่ะ ข้อนี้จึงตอบได้ทันทีว่าไม่เป็นสมการวงกลม แต่เป็นจุดใช่ไหมคะ แต่เป็นจุดแล้วอยู่จุดไหนล่ะคะ เห็นอะไรไหม แสดงว่า x ลบอยู่กับอะไรคะ x ลบอยู่กับ3 y ลบอยู่กับ5ข้อนี้จึงเป็นจุดอยู่ที่พิกัด 3 5 นะคะ ข้อนี้จึงเป็นจุดอยู่ที่พิกัด 3 5 หรือที่ครูบอกว่าเห็นลบ3ตอบ 3 เห็นลบ5ตอบ 5 เพราะว่าต้องตอบเป็นเครื่องหมายตรงข้าม ในส่วนของข้อที่ 6 ค่ะลูก ข้อที่ 6 ทำเลยได้ไหม ยังไม่ได้ เพราะโจทย์ของเรานะคะ สูตรของเรา x ลบ h ทั้งหมดกำลัง2บวกกับ y ลบ k ทั้งหมดกำลัง2 5 ตัวนี้เกี่ยวไหม ไม่เกี่ยว ดังนั้นเราต้องจัดรูปสมการใหม่ค่ะ 5กำลัง 5 นี่นะคะเขาลบ ดังนั้นเราต้องนำไปอีกฝั่งหนึ่งจะกลายเป็นตัวนี้ค่ะ จะได้กลายเป็นบวก 5 จัดอยู่ในรูปของรูปแบบมาตรฐานของสมการวงกลมแล้วถูกต้องไหมคะ ข้อนี้ค่ะ พิจารณาเลย เป็นค่าบวก ทันทีเลยค่ะ เป็นสมการวงกลม แล้วจุดศูนย์กลางอยู่ที่ไหนคะ เห็นลบ4ตอบ 4 อันนี้เห็นไหม ไม่เห็นตอบ 0 ดังนั้นมีจุดศูนย์กลางอยู่ที่พิกัด 4 0 ค่ะ และรัศมีกี่หน่วยคะ ตัวนี้คือ r ยกกำลังสอง อะไรคูณกัน2ครั้งได้ 5 ก็คือ square root 5 รัศมียาว square root 5 หน่วยค่ะ และข้อสุดท้ายค่ะ ข้อที่ 7 ใช้รูปแบบมาตรฐานของสมการวงกลมแล้วหรือยังคะ ยังต้องจัดรูปก่อน เพราะว่าเลขตัวนี้ค่ะ มันเพิ่มเข้ามา ทำยังไงล่ะคะ มันเพิ่ม ให้มันหายไป เพราะสัมประสิทธิ์ต้องเป็น 1 ใช่ไหมคะ เราก็นำ2หารตลอดทั้งสมการเลย ทันไหมคะ 2 ตัด 2 2 ตัด 2 2 ตัด 32 เหลือ 16 เราจะได้สมการใหม่ค่ะ เป็นดังนี้ค่ะ ก็คือเหลือเพียงแค่ x กำลังสอง เหลือ x ลบ4ทั้งหมดกำลังสอง แล้วก็เหลือ 16 ค่ะ ทันไหม อยู่ในรูปแบบมาตรฐานของสมการวงกลมเรียบร้อยแล้วเนอะ ดังนั้นเป็นสมการวงกลมไหมคะ เป็น เพราะค่า r ค่ะ เป็นบวก จึงสรุปได้ทันทีว่าเป็นสมการวงกลม x ลบอยู่กับใครเห็นไหม ไม่เห็นแสดงว่าคือ 0 y ลบอยู่กับใครคะ ลบ4ใช่ไหมคะ y ลบอยู่กับ4เนอะ เห็นลบ4ตอบ4 เพราะว่าเราต้องตอบเป็นตรงข้าม จึงได้ว่าจุดศูนย์กลางอยู่ที่คู่อันดับ 0 4 ค่ะ และรัศมีเท่าไหร่เอ่ย รัศมี r กำลังสองเท่ากับ 16 แสดงว่ารัศมีมีค่าเท่ากับ 4 ค่ะ จบแล้วนะคะ ในของตัวอย่างที่ 36 ค่ะ ต่อไปมาดูตัวอย่างที่ 37 เลยแล้วกันเนาะ ตัวอย่างที่ 37 ค่ะ จงเขียนรูปแบบมาตรฐานของสมการวงกลมที่มีจุดศูนย์กลางและรัศมีตามที่กำหนด มาเริ่มดูที่ข้อแรกเลยนะคะ ลูกข้อแรก จุดศูนย์กลางอยู่ที่0 0แสดงว่า x ลบใคร x ลบ0เราก็เลยได้กลายเป็น x กำลังสองเลยถูกต้องไหมคะส่วน k ค่ะก็คือ0ก็คือเป็น y กำลังสองเฉยๆเพราะว่าเราคงไม่เขียนเป็น x ลบ0แล้วยกกำลังสองค้างไว้ถูกต้องไหม0เราไม่จำเป็นต้องเขียนเขียนแค่ x กำลังสองในทำนองเดียวกันค่ะ y k คือ0ค่ะแทนที่เราจะเขียนเป็น y ลบ0ทั้งหมดกำลังสองเราสามารถเขียนสั้นๆได้เป็น y ยกกำลังสองเฉยๆเลยเท่ากับเท่าไหร่คะเท่ากับ r ยกกำลังสองค่ะในที่นี้ r คือ3 r ยกกำลังสอง r คือ3ก็คือ3กำลังสองมีค่าเท่ากับ9ค่ะเราได้แล้วค่ะว่าเท่ากับ9ทันไหมคะทันนะต่อไปค่ะมาวาดสมการวงกลมค่ะจุดศูนย์กลางอยู่ที่0 0ก็คือจุดกำเนิดคุณครูทำเป็นจุดสีแดงกลมๆเลยนะคะเห็นไหมเอ่ยจุดนี้นะคะ0 0เราบอกว่ารัศมียาวกี่หน่วย3หน่วยเพื่อป้องกันความคลาดเคลื่อนค่ะ3หน่วยเราก็ดูเลยไปทางขวา3ใช่ไหมคะคุณครูโบแอบจุดสีแดงไว้เลยกันงงนะคะไปทางขวา3หน่วยขึ้นข้างบนก็ต้องกี่หน่วยคะ3หน่วยเช่นเดียวกันจุดไว้เลยไปทางซ้ายกี่หน่วยคะ3หน่วยก็จุดไว้นะคะแล้วก็ไปไหนต่อลงล่างกี่หน่วยคะ3หน่วยค่ะจุดไว้เลยดังนั้นค่ะจุดศูนย์กลางนี้ค่ะแล้วก็มีจุด4จุดล้อมรอบแล้วเราวาดเป็นวงกลมเชื่อม4จุดทั้ง4จุดนี้เลยค่ะต่อกันที่ข้อที่2นะคะเราจะต้องหาว่า x ลบอยู่กับอะไรยกกำลังสองบวกกับ y ลบกับ k ทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับ r กำลังสองใช่ไหมคะจุดศูนย์กลางเราได้เท่าไหร่จุดศูนย์กลางเราคือ1ใช่ไหมคะกับ2เนอะดังนั้นค่ะ x ลบ h y ลบ k เราแทนที่นะคะ h ด้วย1แทนที่ k ด้วย2ใช่ไหมเอ่ย x ลบ h h คือ1นะคะ y ลบ k k คือ2เท่ากับ r กำลังสอง r คือ5รัศมีคือ5พอยกกำลังสองเลยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ25เท่ากับ25นะคะได้สมการรูปแบบมาตรฐานของวงกลมเรียบร้อยแล้วเนอะได้รูปแบบมาตรฐานของสมการวงกลมข้อนี้รัศมีอยู่ที่ไหนคะ1 2ค่ะดังนั้นเราพอตจุดลงไปเลยค่ะที่ x 1 y 2นะคะก็คือที่จุดนี้ x เป็น1 y เป็น2และรัศมียาวกี่หน่วย5หน่วยดังนั้นเราก็ไปทางขวากี่หน่วย5หน่วยจาก1นะคะไปทางขวา5หน่วยก็จะไปสุดที่6ค่ะและต่อไปค่ะขึ้นบนก็กี่หน่วยคะ5หน่วยจาก2ขึ้นไป5ก็จะไปสุดที่ไหนคะสุดที่7ค่ะ แล้วไปไหนต่อคะ ไปทางซ้ายกี่หน่วยคะ 5 หน่วยก็จะไปสุดที่ลบ4พอจุดคอยไว้เลยนะคะ แล้วเสร็จแล้วก็ต้องลงล่างกี่หน่วยเหมือนกัน 5 หน่วยก็คือไปสุดที่ลบ3ค่ะ ลองนับนะคะว่าตรงไหม เสร็จแล้วค่ะ เราก็วาดวงกลมเชื่อมจุดเลยค่ะ ข้อที่3นะคะ กลายเป็น x อะไรเอ่ย เราเห็นลบ1แสดงว่าตอนตอบต้องเครื่องหมายตรงข้ามใช่ไหมคะ กลายเป็น x บวก1ทั้งหมดกำลัง2บวกกับ y y ทำไมเอ่ย เราเห็นลบ2ที่ y แสดงว่าตอนตอบต้องตรงข้ามใช่ไหม ก็เลยกลายเป็น y บวก2ทั้งหมดยกกำลัง2มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ r กำลัง2 r เดียวคือ4ค่ะ พอยกกำลัง2เลยมีค่าเท่ากับ16ค่ะ วาดสมการวงกลมได้ไหมคะ จุดศูนย์กลางอยู่ที่ลบ1ลบ2เราก็พอจุดเลยนะคะลบ1ลบ2ค่ะ x เป็นลบ1 y เป็นลบ2เนอะ แล้วก็รัศมียาว4หน่วยแสดงว่าเราต้องไปทางขวา4หน่วย ขึ้นบน4หน่วยใช่ไหมคะ ขึ้นบนมาจุดที่ตรงนี้นะคะ4หน่วยเนอะ แล้วก็ไปทางซ้าย4หน่วยนะคะ ไปทางขวาอีก4หน่วย และเราก็ลากเส้นเชื่อมค่ะ ข้อสุดท้ายค่ะ ข้อที่4 นักเรียนลองกด stop ดูก็ได้นะคะ แล้วก็ค่อยมากด play ดูค่ะว่าที่ทำได้ตรงกับที่คุณครูโบจะเฉลยไหมนะคะลองกด stop ค่ะ เป็นยังไงคะ ทำเสร็จยังคะ น่าจะทำเสร็จแล้วเนอะ มาลองดูค่ะ กลายเป็น x ทำไมคะ ที่ x เราเห็นลบ2แสดงว่าใส่ตรงข้ามก็จะเป็น x บวก2ทั้งหมดยกกำลัง2บวกกับ y ทำไมเอ่ย ที่ y เราเห็น3ดังนั้นเราต้องใส่ตรงข้ามใช่ไหม กลายเป็น y ลบ3ทั้งหมดยกกำลัง2เท่ากับอะไรคะ r คือ1ค่ะ r คือ1แต่เราต้องยกกำลัง2ทางนี้ทางนั้น1ยกกำลัง2ก็คือ1นั่นเองนะ เพราะว่า1คูณ1ได้1เราก็จะได้รูปแบบมาตรฐานของสมการวงกลมเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ จุดศูนย์กลางเลยค่ะ หนูลองพอดจุดศูนย์กลางสิคะลบ2 3ลบ2 3อยู่ในจตุภาคที่2ใช่ไหมคะ อยู่ตรงจุดนี้เนอะ และรัศมียาวกี่หน่วย รัศมียาว1หน่วยแสดงว่าเขาจะไปแค่ด้านละ1หน่วยเท่านั้นค่ะ ลองวาดเลยนะ ต่อไปค่ะ ลองทำการบ้านนะ ในหน้าที่51เองนะคะ พยายามทำด้วยตนเองนะ สำหรับคลิปวันนี้ก็ สวัสดีค่ะ